ก็ยินดีกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะอยู่ผมนะครับน็อตเลอค่านะครับผม วันนี้นะครับผมจะมานะครับสอนสมัคร Lazada นะครับผมเพื่อสั่งซื้อของในออนไลน์ หรือสั่งซื้อของนะครับใน Lazada เพื่อเก็บเงินปลายทาง หรือเป็นการส่งของแบบไม่เก็บเงินปลายทางนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอป Play Store กันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการพิมพ์ค้นหานะครับ ด้วยภาษาอังกฤษนะ พิมพ์ตัวนี้เลย LAZADA แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดค้นหานะครับผม แล้วก็ทำการกดติดตั้งนะครับ ก็มี ก็รอดาวน์โหลดแป๊บนึง นะครับ สมัครได้ง่ายๆครับผมไม่ยากเลยนะครับ อยากจะซื้อของใน Lazada หรืออยากจะหาเงินนะครับ หาเงินชวนเพื่อน 500 บาทนะครับ ก็สามารถ สมัครได้ นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมีสอนนะครับคุยกับเจ้าหน้าที่ Lazada นะครับ ทุกคนรอฟังไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็กำลังติดตั้ง จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ เราก็รอไป ให้เรากดเปิดแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันขึ้นว่าอัปเดตนะครับ ให้เรากดที่อัปเดตเลยนะครับผม อัปเดต Lazada ให้มันดีก่อนนะครับ ห้ามเราเข้า Lazada นะ เดี๋ยวมันจะช้านะครับผมทำให้เข้า Lazada ไม่ได้นะครับ โอเคกำลังติดตั้งนะครับ แล้วถ้าติดตั้งเสร็จนะครับหรือการอัปเดตเนี่ย ให้เราเนี่ยทำการกดเปิดนะครับผมทำการกดเปิดเลยนะครับ เสร็จยัง ให้เรากดเปิดครับปึ๊บ นี่นะครับ เมื่อหน้าตาเขาสู่เข้ามาแบบนี้ว่าเราจะเลือกเป็นเราเป็นคน ประเทศอะไรนะครับ มันจะมีหลายประเทศเนาะ ส่วนผมจะเลือกเป็นประเทศไทยนะครับเราก็กดเข้าไป ภาษาที่เราต้องการใช้ก็คือประเทศไทยเราก็กดไปเลย เป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบ ให้เรากดตรงนี้เลย เข้าสู่ระบบนะครับ หรือใส่เบอร์โทรศัพท์ หรือเบอร์มือถือที่อยู่ในซิมการ์ดตัวเองนะครับผมจากนั้นเราก็รอรหัสนะครับ หรือจะลงชื่อด้วยนะครับ เข้าด้วยรหัสผ่านนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะ กดสิ นี่เบอร์มือถืออีเมล รหัสผ่านนะครับ ถ้าเราลืมรหัสผ่านเราก็กดตรงนี้ นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รีเซ็ตรหัสผ่านระบุเลย นะครับผม ส่วนผมจะมาสอนสมัคร Lazada นะครับ มันจะมี 1 2 3 4 เชื่อมต่อ 4 บัญชีนะครับ ที่เราต้องการจะสมัครเอาไว้ซื้อของ เอาไว้รับเงิน อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไว้เก็บเงินปลายทางเวลาเราซื้อของใน Lazada หรือเอาไว้ ขายของขายรองเท้าใน Lazada ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ให้ ผมอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมจะสมัครด้วย Google นะครับ ยินยอม กดเลือกบัญชีที่เราต้องการนะครับ บัญชีนี้หรือเราจะเพิ่มบัญชี ผมจะเลือกบัญชีนี้นะครับ เพื่อ เอาไปซื้อของหรือเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ นี่ มันจะมีกิจกรรมให้เราเปิดนะครับ วันนี้ผมจะเปิดเลยนะครับ โอ้โห คูปองหมดอายุแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราสมัคร Lazada ก็รับเงินไปนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ โอเค ก็เป็นการจบเพียงแค่นี้ครับ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ Not Lurka ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ โอเค กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ